มามาพี่น้องมาเก็บบักไฟครับพนักหกไร่เลย บักไฟ เห็นต่อนะนะเพื่อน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  เพื่อนเยอะแยะคนไปไปเถอะแม่ นี่ยังก่อน เจ็บเสือ เจ็บเสือเด็ก คลิปกูคลิปกูจีเหลือง
เออ
เส้นเสือได้ไหมเด้อเส้นเสือ
<laughs>
เหตุการณ์ไม่คาดคิดเลย แม่งไม่เสียหันหลังมาพี่บอม สวยดีว่ะโอ้ยสวย
โอ้ยการนั้นหนาวมาใส่กล่องอีก โอ้ย
เส้นเสือตัวนั้นนะ อ๋อ ลองบอกไฟมันนะอุ้ย ตรวจได้ครับเนี่ย เก็บต้องเก็บก่อน เดี๋ยวมันจะมันเหลืองข้าวเดียวจำนี่ก็หวานแล้วแต่ให้มันสุกนี่นอนมันสิเจาะพอมันเป็นไฟหวาน อืมหวานเนาะ แต่ไม่ขายกันได้หลายบาทเนาะอืมมันจะเรื่องตึงเลย
แม่น
จิแก้ให้เบิ่ง จิแก้ให้เบิ่งคำว่าเสือ นี่ หวาน มันสมมันหวานพอดี คุณทองคุณสิกินกับมัน ยิบเขาเลยเนี่ยมันมันสุกแล้วจะ จีซ้ำ มา เออไปบัดขายนี่ ไหนเงินไหนเงินพันไปนี่เนาะ
แม่นครับ
สองตัวคนมึงเถอะ
สาบสาบเลย
เพราะน้ำมันไหนนะเพราะว่ามันมันมันตึงมันมันตึงมันออกหายปวด
มันเป็นโรคโคตร
มันดกปวดพี่นาจะเอาขี่ขี่ ขี่ไก่ขี่ง่วงมาใส่ ปวดน้ำในหลายผมว่า มันดก ซุ่มกระดุนมันบ่ตึง ห่อนหลายฝนบ่ตกที่เถื่อ นะตอนนี้นะพี่น้องเก็บไฟไปขายก่อนไปได้ค่าน้ำมันไปกรุงเทพ